สวัสดีครับ EP นี้เรามากับบรรยากาศช่วงค่ำๆเงียบๆนะครับ กับเสียงจากธรรมชาตินะครับ หรีดริ่งเรไรนะครับ เสียงจิ้งหรีดเสียงแมลงนะครับ ในสวนบอนสีพระทำยามค่ำวันนี้อดใจไม่ไหวนะครับ คลิปนี้ต้องบอกว่าอดใจไม่ไหวนะครับ จะพามารื้อดูนะครับ มารื้อกระถางดูว่าบอนสีต้นเนี้ย แรร์ไอเทมต้นนี้ หัวใหญ่แค่ไหน พอที่จะทำจำนวนได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเช็คก่อนว่าอยู่ตู้ไหน น่าจะอยู่ตู้นี้นะครับ มองจากผ้าคลุมผ้าพลาสติกนะครับ นี่ คืออดใจไม่ไหว จะต้องเปิดออกมาดูก่อนนะครับว่า หัวเขาจะใหญ่แค่ไหนนะครับ นี่ โอ้ แต่ก่อนอื่นมาอัปเดตกันหน้านี้จากที่พาไปรับชม EP ก่อน โอ้ เดี๋ยว นี่ พระธาตุพนม โอ้โห ดูนะครับ นี่พระธาตุพนม สีมิ้นท์สวยมาก สวยมาก นี่ คืออันนี้เป็นหน่อนะครับ ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับ แยกหน่อจากแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ตอนนี้ก็คือโทรมไปแล้วนะครับ เพราะว่าทำจำนวนไป พระธาตุพนม แล้วหน่อต้นนี้คือสวยมากนะครับ ดูใบ เดี๋ยวให้เช็คก่อน อันนี้ใบล่าสุด อันนี้ใบล่าสุด โอ้ เม็ดแดงตัดกับสีมิ้นท์นะครับ มิ้นท์ออกเหลืองๆนะครับ แล้วก็ตัดกับเขียวเข้มเม็ดสีแดง อู้ สวยมากนะครับ เนี่ยเวลาเขาโตเนี่ยเขาจะกัดแบบพื้นจะออกบางๆนะครับ นี่ เนี่ยพื้นจะออกบางๆนี่เห็นนิ้วเห็นไหมครับ นิ้วอยู่ด้านหลังนี่ครับ นี่พื้นบางๆนะครับ สวยมาก แล้วยิ่งใบนี้แบบ โอ้โห ดู เนี่ย ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นมิ้นท์ ฝั่งนี้จะเป็นชมพูนะครับ ชมพูเขียวกับชมพูมิ้นท์นะครับ โอ้ สวยงามมาก พระธาตุพนม คือจำนวนที่ทำออกมาหมดแล้วนะครับ หมดแล้ว ไม่พอนะครับ ต้องรอ เนี่ย รอต้นนี้เลยเนี่ย ดูหน้าของเขา สวยมากนะครับ สวยมากๆ รอเลยเนี่ย เดี๋ยวต้นเนี้ย ขอเช็คดูก่อนนะครับ เขายังสวยอยู่เนาะ ขอดูความสวยอีกก่อนนะครับ แต่ว่าสวยมากต้นนี้นะครับ ขอดูพัฒนาการเขาไปอีกสักนิดนึงนะครับ ค่อยทำจำนวนนะครับ ตอนนี้ให้เขาเจริญเติบโตให้สมบูรณ์แบบเต็มที่ก่อนนะครับ ให้สมบูรณ์เต็มที่ก่อนแล้วค่อยไปทำจำนวน เพราะว่าที่สวนบอนสีพระทำเนี่ย อย่างน้อยๆนะครับ อย่างน้อยๆบอนสีแม่พันธุ์เนี่ย อายุต้องได้ 6 เดือนขึ้นไปนะครับ 6 เดือน 8 เดือน บางต้น 10 เดือนนะครับ ถึงจะได้ทำการทำจำนวน หรือถ้าไม่ถึงก็ต้องดูว่า ออกดอกหรือยัง ถ้าต้นนั้นออกดอกแล้วนั่นเท่ากับว่าที่สุดของเขาแล้วนะครับเอาสมมุติเลี้ยงไป ปรากฏว่าต้นนี้ออกดอกนะครับออกดอก แล้วก็พอทิ้งดอกไปปุ๊บเราจะผ่าเลย เพราะว่านี่คือที่สุดของเขาแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ยกตัวอย่าง พอเขาทิ้งดอกไปปุ๊บเราจะทำการผ่าเลยนะครับ ถือว่าเขาแบบที่สุดแล้ว แล้วก็หัวก็สมบูรณ์แล้วเขาถึงออกดอกนะครับ แล้วเราก็ถึงจะได้ทำจำนวน พอหัวเขาสมบูรณ์เนี่ย เวลาเราเอามาทำจำนวนนะครับ เวลาเราเอามาทำจำนวนก็ทำให้ชิ้นผ่าที่เราผ่าไปนะใบแรกมาก็คือแบบนี่เลย ใบแรกออกมาหน้าแบบหน้าเหมือนต้นแม่เขาเลยนะครับ หน้าเหมือนต้นแม่เขาเลย นี่คือความสมบูรณ์ของหัวโดยที่บางครั้งถ้าหัวสมบูรณ์เราก็อาจจะไม่ต้องไปรอหน่อเขาก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปรอหน่อเขาก็ได้ หลายๆ EP เนี่ยทางสวนจะแจ้งตลอดว่าจะเน้นแยกหน่อแต่หลังๆมาถ้าหัวสมบูรณ์ไม่ต้องรอหน่อก็ได้ผ่าทำจำนวนได้เลย ยกเว้นนะครับ ยกเว้นมีข้อยกเว้นนะครับ ยกเว้นที่เป็นบอนป้ายที่แบบทำยากมากๆ อันนี้จะไม่ผ่า ถ้าเป็นบอนป้ายที่ทำยากมากๆ จะไม่ผ่านะครับ จะเน้นแยกหน่อยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บอนสีอาจารย์คงนะบอนสีอาจารย์คง อันนี้จะไม่ผ่านะครับแล้วก็มีบอนป้ายอีกชนิดหนึ่งก็คือมหาชัยนะครับ มหาชัย อันนี้จะไล่ให้ดูนะครับว่าบอนป้ายชนิดไหนที่จะเน้นแยกมากกว่าผ่านะครับ อาจารย์คง มหาชัยศรีกาญจนาภิเษกนี่ก็ยังไม่โตมาก แต่ว่าก็ถ้าเน้นแยกก็จะชัวร์กว่านะครับ ประเภทบอนป้ายหลายๆต้นนะครับนางรากสดนี่ก็แยกหน่อก็ชัวร์กว่า แต่ถ้าหัวสมบูรณ์ผ่าก็ได้นะครับผ่าก็ได้นะครับ นางรากสดนี่ก็ทำป้ายยากมากนะครับ ป้ายยากมากๆ นางรากสดเนี่ยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆต้นนะครับ หลายๆต้นที่ถ้าหัวสมบูรณ์ผ่าออกมาแล้วจะสวยมาก ยกตัวอย่างเช่น9ทับเนี่ยที่อัปเดตไปโอ้คนถามเข้ามาเยอะมากนะคนถามเข้ามาเยอะมากๆสำหรับ9ทับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูก่อนที่จะไปดูต้นที่บอกอดใจไม่ไหว ไม่รู้จะได้หรือจะได้ทำจำนวนไหมนะครับ แต่ว่าให้มาดูว่า9ทับเขาเป็นยังไงนะครับ จะเก็บไว้ตั้งแม่นะครับ เพราะว่าหน้าสวยๆ2ต้นนั้นไปเรียบร้อยแล้ว คือใจอ่อนครับ <laughs> ใจอ่อนจริงๆ อยากจะเก็บไว้ตั้งแม่มากๆ ด้วยความชอบ ให้ดูนะครับ เป็นชิ้นผ่านะครับ เป็นชิ้นผ่า อันนี้จะเก็บแล้วนะครับ ไม่ปล่อยแล้ว เนี่ย มันมีไม่เยอะนะครับ เนี่ยเห็นไหมพอดีมันตอนกลางคืนเนาะอาจจะยังไม่ชัด เดี๋ยวจะให้ดูความด่างของเขานะครับ ให้ดูความด่างของเขานะให้ดู เอามาเรียงดูก่อน มาดูว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ จะเห็นหรือเปล่า อันนี้ชิ้นผ่านะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน มีอีกต้นหนึ่งมีโยมรับไปแล้ว นี่คล้ายๆคล้ายๆต้นเนี่ยที่ต้นล่าสุดเลยที่เพิ่งไอ้นี่ไป แต่ว่า2ต้นนั้นสวยกว่านี้แล้วใบใหญ่กว่านี้มาก แล้วใบที่2มาแล้ว คาดว่าจะได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูแต่ละใบ นี่คือชิ้นผ่านะครับ นี่คือชิ้นผ่าใบแรกนะครับ ดูความด่างของเขาเห็นไหมครับ เห็นความด่างของเขาไหมครับ นี่ เริ่มเห็นชิ้นเริ่มเห็นความด่างแล้วนะครับ นี่ มาดูชิ้นนี้ นี่ เนี่ยอันนี้ป้ายตรงหูด้วย น่ารักมาก น่ารักมากนะครับ ป้ายตรงหูมีเม็ดอุ๊นี่ขนาดต้นเล็กๆนะครับ ยังมีเสน่ห์ขนาดนี้ ไม่แปลกใจว่าทำไมยังราคาสูงอยู่9ทับ 9ทับนี่โอ้ด้วยชื่อเนาะ ชื่อแบบเหมือนจอมทัพอย่างเงี้ยโอ้ดูใบนี้ ปาดโอเคเก็บ3ต้นนี้ไว้ตั้งแม่ <laughs> เก็บ3ต้นนี้ไว้ตั้งแม่ใครที่สอบถามเข้ามา รอชุดใหม่แล้วกันเนาะ จริงๆมีที่ยังไม่งอกก็มีนะที่ยังไม่งอกก็มีใครที่อยากจะได้ก็ สอบถามเข้ามาแล้วกันนะครับสอบถามเข้ามา รอชิ้นผ่า ที่กำลังจะตามมาที่กำลังจะงอกตามมานะครับ อันนี้จะเก็บตั้งแม่นะครับอันนี้จะเก็บตั้งแม่ นี่อู้สวยมากเดี๋ยวให้ดูกันอีกชัดๆเลยเดี๋ยวให้โฟกัส นี่ นี่อุ้ย สวยงามมากสวยงามมาก นะครับนี่3ต้นนี้เก็บตั้งแม่เลยไม่รู้ว่ามีอีกไหมนะครับอันนี้น่าจะเป็นอาทิตย์อุทัยเนี่ยอาทิตย์อุทัยอาทิตย์อุทัย นะครับอันนี้พระโมคคัลลานะ10ต้นนะครับแยกหน่อนะครับพระโมคคัลลานะ3ต้นนี้จะเอาไว้ ตั้งแม่นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ นี่ ส่วนใครที่อยากได้ก็ รอติดตามหรืออยากจะสอบถามทางไลน์ก็ได้นะครับที่ 0808088684 ย้ำอีกครั้งหนึ่ง 0808088684 นะครับเป็นทั้ง เบอร์ โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับ เผื่ออยากจะ ได้9ทับแต่ว่ารอชิ้นผ่าที่ผ่าไว้รอเขางอกนะครับเพื่อจะได้หน้าแบบนี้บ้างแต่ว่า ไม่น่าเชื่อหัวก็ไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ผ่าออกมาแล้วแบบ หน้าสวยทุกต้นนะครับหน้าสวยทุกต้นอันนี้จะมีต้นนี้เดี๋ยวให้ดูที่ อันนี้ปล่อยแค่3ต้นนะครับที่ทำจำนวนมา อันนี้ต้นที่3ที่ให้โยมไป เนี่ยโอ้เดี๋ยว คือสีแบบถ้ายิ่งดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็น สวยมากนะครับนี่มันจะมีแบบเขียวๆตรงมิ้นท์ตรงขอบเนี่ยตรงขอบเนี่ยจะมี นี่เดี๋ยวให้ดู นะครับสวยมากนะครับ นี่มีเขียวๆมิ้นท์ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในชุดนี้ก็จะเป็นต้นนี้จะปล่อยแค่ต้นสุดท้ายนอกนั้นจะเก็บตั้งแม่แล้วนะครับ ที่เหลือก็ไปลุ้นเอานะครับไปลุ้นเอาแล้วตอนนี้ ดารานพรัตน์ก็ยังไม่มีจำนวนนะครับแล้วใบใหม่มา สวยมากแล้วแบบใบหนานะครับใบหนาแข็งแรง อันนี้ทุกคนไม่ต้องสงสัย นะครับเคล็ดไม่ลับนี่คือแป้ง เห็บหมัดสุนัขนะครับถ้าเราเจอเพี้ยไฟลายแดงช่วยได้ดีมากนะครับช่วยได้ดีมากๆอันนี้ใครที่รับชม EP นี้นะครับเคล็ดไม่ลับเลยเนี่ยเพี้ยไฟลายแดงเจอตัวนี้ไป ไม่ขึ้นเลยนะครับไม่ไต่ไม่ขึ้นแล้วก็ทำให้ดูดิใบล่าสุดมาสวยเลยนี่สวยงามอ่ะฟอร์มสวยแล้ว จากที่เจอเพี้ยไฟลายแดงไปเนาะนี่ เริ่มกลับมาแล้ว เนี่ยตอนออกใหม่ๆเป็นออกเหลืองๆด่างขาวๆเห็นไหมครับเหลืองๆขาวๆพอมาต้นนี้ มิ้นท์ มีด่างมิ้นท์ด้วยนะครับด่างมิ้นท์ด่างเขียวนะครับอันนี้ไม่ใช่เพลี้ยขาวหรืออะไรนะครับแป้งนะครับอันนี้เป็นแป้งนะครับ เราโรยไว้แบบนี้เลยนะครับเคล็ดไม่ลับ <laughs> เคล็ดไม่ลับนะครับ สำหรับใครที่รับชมอยู่เอานำไปใช้ได้นะครับถ้าเจอเพลี้ยไฟลายแดงใช้วิธีนี้เลย นะครับ นะเพราะว่าแป้งมันจะลื่นๆเนาะเขาก็ไต่ไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นการรักษาแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ อยู่กันได้แบบทั้งสองฝ่ายเอามาดูต้นที่บอกว่าอดใจไม่ไหวอยาก จะดูหัวเขาเหลือเกินมาอัปเดตกันก่อนว่าจะดูได้ไหมนะครับเก็บพระธาตุพนมไปก่อน นี่พระธาตุพนมโอ้ยสวยงามเหลือเกิน <laughs> สวยงามเหลือเกินดูตั้งคู่กับพญานาคราชโอ้ สุดยอด อ่ะมาดูต้นนี้ที่ว่าอดใจไม่ไหว นี่คือราศีมีน ราศีมีนนี่แบบ ดูนี่สวยสวยราศีมีน เรามาดูกันว่า หัวเขาจะเป็นยังไง โอ้เจอแบบนี้เดี๋ยว ขอพิจารณาก่อน อุ๊บ เนี่ยต้นเขาสูงแล้วนะครับให้ดู เนี่ยดูสูงกว่าตู้เห็นไหมครับอันนี้ตู้นะครับอันนี้กระถาง เนี่ยความสูงเห็นไหมครับ ความสูงเกือบ 70 เซนติเมตรนะครับความสูง นะครับแต่ถ้าเอาจากหน้ากระถางขึ้นไปก็ประมาณนี่แหละ60กว่าเซนนะครับ โอ้ยตอนแรกว่าจะ รื้อหน่อยแต่ที่ต้องชะงักเพราะอะไรครับ เดี๋ยวให้ดูอืดนี่ เดี๋ยวหันหาแสงก่อน อึ๊บ เนี่ยครับ คือหลอดใหม่เขาออก หลอดใหม่เขาเพิ่งออกมานะครับหลอดใหม่เพิ่งออกมาก็เลย ต้องรอนะครับถ้าเป็นแบบนี้เราจะไป เรียกว่าอะไรตะบี้ตะบันเหรอ ยังตะบี้ตะบันอยากจะผ่าหัวเขาอยู่นี่ ไม่ดีนะครับไม่เป็นการดีเพราะว่าเนี่ยเขายังคลี่ใบไม่หมดเลยแต่เราไปผ่านี่ใบนี้จะเฉาเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอแล้วดูดิดูความสวยของเขา โอ้โห เดี๋ยวให้โฟกัสนี่ โอ้โหแบบ แดงเหลืองส้มเหลืองอย่างเงี้ยนะครับ แดงเหลืองส้มเหลืองมิ้นท์เข้ามาดู โอ้มันเป็นงานอาร์ตอย่างหนึ่งเลยนะครับ คือเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งศิลปะบนใบบอนจริงๆ นะครับเป็นศิลปะบนใบบอนจริงๆสวยงามมากโอ้โห ต้นนี้ เนี่ย โอ้โหขออนุญาตเด้อ นี่โอ้โห สวยมากนะครับสวยมากราศีมีน ราศีมีนดูหน้านี้ นะครับขอให้ดูแค่นี้นะครับให้ดูแค่นี้เดี๋ยวอีก 2-3 วันเขาก็น่าจะคลี่เต็มที่แล้วนะครับน่าจะกางเต็มที่แล้ว ให้ดูประมาณนี้ดู โอ้โห การเล่นสี สวยมากนะครับสวยมากเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับนี่ราศีมีนเป็นราศี ประจำ ของสวนบอนสีพระธรรมเองนะครับเพราะเกิดเดือนมีนาคมนั่นเอง นะครับ นี่ อันนี้ก็ไล่สีสวยยิ่ง ตอนเด็กกว่านี้เขาจะให้สีสวยกว่านี้เยอะมากนะครับ สีแบบ เนี่ยแหละคล้ายๆคล้ายๆใบนี้แหละโอ้ใบนี้ออกมาสวยงามมาก นะครับเพราะฉะนั้นยังรื้อไม่ได้นะ <laughs> ยังรื้อไม่ได้เพราะว่าเจอใบนี้เข้าไปไม่กล้าเลย ขอให้เขากางแบบเต็มที่ก่อนนะครับให้ใบนี้กางเต็มที่ก่อนแล้วก็ ค่อยมาดูกันต่อเนาะ เนี่ยไม่เป็นไรแต่ว่า มาอัปเดตให้ ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเราก็ได้เห็น ความสวยงามของเขา นี่แหละสีสันของบอนสีเห็นทีไรก็แบบ โอ้ยสุดยอดนะครับสุดยอด สวยงามนะครับสวยงามมาก นี่ โอ้โห ชอบมากเลย คือสีแบบ เนี่ยเนาะ ดูใกล้ๆนี่ยิ่งสวยเลย ราศีมีน นะครับวันนี้ว่าจะมารื้อให้ดูแต่เจอแบบนี้ก็คงต้องเอาไว้ก่อนเนาะแต่หลายคนก็คงที่ชื่นชอบและรักในการ เลี้ยงบอนสีก็คงอยากเห็นฟอร์มที่เขาสวยเต็มที่โตเต็มที่นะครับผม นะครับค่อยทำจำนวน นะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับได้เห็นความ งดงามของเขา นะครับ เอาไว้ตรงนี้ให้แบบนี้ จะได้ไม่ต้อง เบียดกันจนเกินไป นะครับเพราะว่าต้นใหญ่แล้ว เวลากางใบออกเนี่ย ก็จะเบียดกันไปหน่อยนะครับ นี่ อยู่อย่างนี้ได้แล้วเนี่ยให้ดู โอ้ สวยงามมาก นี่ขนาดตอนกลางคืนนะครับเนี่ย แสงอาจจะแบบไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ กล้องก็อาจจะไม่โฟกัส เพราะว่าแสงตอนกลางคืนนี่ค่อนข้างที่จะโฟกัสยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เป็นอันว่ายังรื้อไม่ได้นะครับ เพราะว่าเห็นแล้ว <laughs> ไม่กล้ารื้อไม่ลงนะครับ ก็ขอให้เขาคลี่ใบเต็มที่ก่อนเนี่ย มันจะได้ออกมาแล้วแบบ อันนี้คือคลี่ใบเต็มที่เนี่ย จะได้หน้าสวยๆแบบนี้นะครับ สำหรับราศีมีน วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ มาอัปเดตให้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการชมคลิปของช่องบอนสีพระทำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องบอนสีพระทำ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับ จะได้มาอัปเดตบอนสีใหม่ๆใน EP ถัดไปนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสี สุขจากธรรมชาติ ขอเจริญพร